สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ ทดสอบมีดตัว ทรงพ้านะครับพ้าแก้วหน้าม้านะครับ จะเป็นลักษณะ ปลายโค้งๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวทรงที่น้ำหนัก ตัวฟันนะครับ เวลาเราฟันไม้นะครับ น้ำหนักก็จะวิ่งเข้าไปที่ปลายใบนะครับ สังเกตได้เลยนะครับ ตัวน้ำหนักที่ถ่วงปลายใบก็มาจากตัวที่นูนๆเนี่ยแหละครับ แล้วก็ราคานะครับ ราคาทุกเล่มราคาเดิมครับ เก็บปลายทาง สามร้อยเจ็ดสิบ บาทรวมส่งพร้อมเก็บเงินปลายทางนะครับ ใบยาว สิบสาม นิ้วเป็นเหล็กแหนบตีร้อนชุบแข็งด้วย น้ำมันนะครับ เปิดคมมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ด้ามยาว หก นิ้วครับ ตอกหมุดกันหลุดให้เรียบร้อย สันหนา ห้า มิลครับ อันนี้เป็นการทดสอบตัวมีดทรงแก้วหน้าม้านะครับ แล้วทรงต่อมาครับ เป็นทรงสปาต้านะครับ ใบยาวเท่ากันเลยครับ ขนาดน้ำหนักดีเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ลักษณะ การใช้งานก็จะคล่องขึ้นนะครับ เป็นอีกทรงหนึ่งที่สารพัดประโยชน์นะครับ พก ใช้งานในไร่ในสวนในนาได้สบายครับ หากท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เก้า เก้า นะครับ แล้วก็ เก้า หก หก แปด ตามด้านล่างเลยครับที่พิมพ์ไว้ หากท่านใดสนใจสอบถามมาก่อนได้ครับ บริการนี้มีเก็บเก็บเงินปลายทางนะครับ รับประกันใบบิ่นแตกหักให้เรียบร้อยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่สนใจครับ